สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ เปิดคลิปประชุมสภาถกเดือดค่ะแก้รัฐธรรมนูญวันแรกล่มไม่เป็นท่าองค์ประชุมไม่ครบลูกเนวินนำภูมิใจไทยวอล์กเอาท์สวตามพรึบค่ะ พรรคประชาชนค่ะแล้วก็สวพยายามจะอภิปรายค่ะแต่นายวันมูฮัมหมัดนอค่ะไม่อนุญาตก่อนแจ้งผลการนับองค์ประชุมว่ามีผู้เข้าร่วมประชุมสองร้อยสี่คนค่ะถือว่าไม่ถึงกึ่งหนึ่งขององค์ประชุมฉะนั้นต้องปิดการประชุมไม่สามารถดำเนินการประชุมต่อไปได้ขอเลิกการประชุมแล้วก็นัดประชุมใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ก่อนเข้าสู่วาระการประชุมค่ะนายชัยชนกชิดชอบสสบุรีรัมย์และก็เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยค่ะได้ลุกขึ้นอภิปรายในฐานะตัวแทนของพรรคบอกว่าวาระที่กำลังพิจารณาค่อนข้างผิดและก็ขัดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะพรรคภูมิใจไทยจึงไม่ขอเข้าร่วมการพิจารณาต่อมาค่ะก็มีสวค่ะที่นั่งอยู่ด้วยจำนวนหนึ่งค่ะลุกออกจากห้องประชุมไปด้วยค่ะโดยก่อนหน้านี้สสพรรคภูมิใจไทยก็ walk out ไม่เข้าร่วมพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะจากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่รัฐสภาค่ะมีการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขมาตรา สองห้าหก และก็เพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ค่ะโดยนายวันมูฮัมหมัดนอมัทธาประธานรัฐสภาได้ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมค่ะก่อนเข้าสู่วาระนายชัยชนกชิดชอบสสบุรีรัมย์และก็เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยได้ลุกขึ้นอภิปรายในฐานะตัวแทนพรรคว่าวาระที่กำลังพิจารณาค่อนข้างผิดและขัดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญพรรคภูมิใจไทยจึงขอไม่ร่วมพิจารณาค่ะก่อนที่นายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระค่ะสวนะจะเสนอญัตติขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความค่ะแต่ถูกสสพรรคประชาชนทักท้วงว่ายังไม่ได้รับเอกสารญัตติดังกล่าวค่ะซึ่งนายวันมูฮัมหมัดนอค่ะจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่แจกเอกสารแก่สมาชิกก่อนสั่งพักการประชุม สิบห้า นาทีเพื่อให้วิปสามฝ่ายหารือร่วมกันค่ะต่อมาเวลา สิบนาฬิกาสิบสามนาทีค่ะการประชุมร่วมรัฐสภาค่ะเริ่มขึ้นอีกครั้งค่ะโดยนายวันมูฮัมหมัดนอแจ้งที่ประชุมว่าตนขออาศัยข้อบังคับการประชุมสภาข้อที่ สามสิบสอง วงเล็บหนึ่งและวงเล็บห้าเพื่อรับเรื่องที่นายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระสวกับคณะส่งมาเมื่อเช้านี้นะคะซึ่งข้อบังคับข้อ สามสิบสอง ไม่ต้องเสนอนะคะส่งเป็นหนังสือก่อนหนึ่งวันได้นะคะถ้าถือว่าเป็นเรื่องด่วนแล้วก็วงเล็บห้าก็คืออำนาจหน้าที่ของประธานว่าจะอนุญาตให้บรรจุได้แต่ขั้นตอนต่อไปตนจะอนุญาตให้นายแพทย์เปรมศักดิ์ค่ะเสนอญัตติก่อนนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะอภิปรายซึ่งเสนอเพื่อให้เข้าใจว่าเป็นญัตตินี้นะคะหลังจากนั้นค่ะตนก็จะถามที่ประชุมนะคะว่าจะขออนุญาตให้เอาเรื่องญัตติขอให้หนังสือที่นายแพทย์เปรมศักดิ์นะขึ้นมาพิจารณาก่อนญัตติอื่นที่บรรจุไว้แล้วหรือไม่ซึ่งต้องเป็นมติที่ประชุมถ้าเห็นว่าควรจะเลื่อนขึ้นมาพิจารณานะคะก่อนการจะเริ่มกระบวนการขั้นตอนการพิจารณาซึ่งนายแพทย์เปรมศักดิ์ก็ได้เสนอไปแล้วนะซึ่งขั้นตอนต่อไปคือสมาชิกท่านใดจะขออภิปรายก็มาเสนอชื่อได้ตามสมควรค่ะแล้วก็จะมีมติว่าจะส่งให้หรือไม่ส่งให้นะคะถ้าส่งก็ดำเนินการตามมติที่ส่งค่ะส่วนเรื่องต่อไปก็อาจจะต้องพักเรื่องของการพิจารณารัฐธรรมนูญเอาไว้ก่อนนะจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งก็เป็นขั้นตอนที่เราเคยปฏิบัติมาแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่นะจากนั้นค่ะสสและก็สวได้อภิปรายค่ะทั้งเห็นด้วยว่าควรเลื่อนยติของนายแพทย์เปรมศักดิ์ขึ้นมาก่อนขณะที่บางส่วนก็ไม่เห็นด้วยนะคะต่อมาค่ะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะนายวันมูฮัมหมัดนอได้ขอมติจากที่ประชุมว่าจะเลื่อนยติด่วนขอให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อนหรือไม่ของนายแพทย์เปรมศักดิ์นะเป็นผู้เสนอซึ่งที่ประชุมก็มีมติเห็นด้วยสองร้อยสี่สิบเจ็ดเสียงไม่เห็นด้วยสองร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงค่ะซึ่งที่ประชุมค่ะจึงไม่เห็นด้วยกับการเลื่อนยติดังกล่าวขึ้นมาพิจารณาก่อนโดยเป็นการพิจารณาตามวาระเดิมนะคะระเบียบวาระเดิมโดยพิจารณายติของนายพริศวัชรสินธุค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนและก็นายวิสุทธิ์ชัยนรุนค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะทั้งนี้ค่ะประธานสภานะได้แจ้งว่ายติที่เสนอโดยนายแพทย์เปรมศักดิ์ยังอยู่ในวาระและจะพิจารณาต่อจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วค่ะอย่างไรก็ตามค่ะนายพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์ค่ะสวได้ลุกขึ้นแจ้งต่อที่ประชุมว่าขอออกจากที่ประชุมเพราะการพิจารณานั้นไม่ชอบค่ะโดยมีสวที่นั่งอยู่ด้วยจำนวนหนึ่งค่ะลุกออกจากห้องประชุมไปด้วยค่ะโดยก่อนหน้านี้ค่ะสสพรรคภูมิใจไทยก็ walk out ไปนะไม่เข้าร่วมพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปสวกันค่ะ
วันนี้ ผมที่เมื่อกี้ที่ผมอภิปรายไปแล้วว่าเป็นการประชุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและขัดกับรัฐธรรมนูญ ดังนั้นผมต้องกราบขอประทานอภัยท่านประธานและที่ประชุมอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ กับผมขอ ออกจากที่ประชุมแห่งนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับเนื่องจากผมได้รับการประสานจากวิปนะฮะคุณประกรณ์วิปว่าแต่วิป
อย่างไรก็ตามค่ะในที่ประชุมได้มีการถกเถียงถึงประเด็นดังกล่าวนะก่อนที่นายแพทย์เปรมศักดิ์ค่ะจะเสนอให้นับองค์ประชุมขณะที่นายประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสพรรคประชาชนเสนอให้นับองค์ประชุมด้วยการขานชื่อค่ะทำให้นายวันมูฮัมหมัดนอค่ะเรียกสมาชิกเพื่อนับองค์ประชุมตามที่นายแพทย์เปรมศักดิ์เสนอทั้งนี้ค่ะระหว่างการรอสมาชิกเข้าร่วมแสดงตนค่ะสสพรรคประชาชนได้ลุกขึ้นขอให้ไปตามสสและสวค่ะโดยนายวิโรจน์ลักษณะอดิศรระบุว่าให้ประธานส่งเจ้าหน้าที่ไปที่โรงอาหารเพราะตอนนี้เสียงตะเกียบช้อนดังโป้งเป้งเลยนะไม่รู้ว่ามาประชุมสภาหรือมาชมเชฟกระทะเหล็กค่ะทางด้านของนายสุทินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะได้กล่าวว่าขอเสนอให้ส่งยติแก้รัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพราะเกรงว่าหากอภิปรายแล้วนะและก็มีการลงมติแล้วร่างแก้ไขต้องตกไปก็จะไม่สามารถเสนอขึ้นมาได้นะจึงเห็นด้วยกับยติของนายเปรมศักดิ์เพราะอยากให้ยติแก้ไขรัฐธรรมนูญค้างอยู่ในวาระก่อนค่ะซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าสสพรรคประชาชนและก็สวก็พยายามอภิปรายนะแต่นายวันมูฮัมหมัดนอค่ะไม่อนุญาตก่อนแจ้งผลการนับองค์ประชุมว่ามีผู้เข้าร่วมประชุมค่ะสองร้อยสี่คนถือว่าไม่ถึงกึ่งหนึ่งขององค์ประชุมค่ะฉะนั้นก็ต้องปิดการประชุมไม่สามารถดำเนินการประชุมต่อไปได้ขอให้เลิกการประชุมและนัดประชุมใหม่ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะแล้วก็บอกว่าถ้ามาแล้วให้ลงชื่อเพื่อดำเนินการประชุมก่อนสั่งปิดประชุมค่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปสภาล่มกันค่ะ
จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าผมเองก็สับสนนะครับพยายามบวกตัวเลขเอา พรรคประชาชนมีสสอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบคนนะครับพวกเรามาประชุมกันครบหรือเกือบครบแล้วก็พร้อมทำหน้าที่อย่างเต็มที่เมื่อสักครู่ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทยนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามคุณชนินก็บอกว่าแม้ว่าจะแพ้ญัตติไปเมื่อสักครู่แต่ก็ยินดีที่จะไม่ walk out จากที่ประชุมแห่งนี้ก็จะเดินหน้าพิจารณาต่อซึ่งพรรคเพื่อไทยครับก็มีสสรวมกันประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบคนเช่นกันก็เลยแปลกใจครับว่าทำไมหนึ่งร้อยสี่สิบบวกกับหนึ่งร้อยสี่สิบแทนที่มันจะใกล้ใกล้เคียงกับสองร้อยแปดสิบ
ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับ
แต่ว่าถึงไม่ถึง
ครับมีมีผู้ประท้วงคุณผลิตครับเชิญเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอความกรุณาท่านผู้อภิปรายเนี่ยอย่าพาดพิงถึงพรรคการเมืองหรือว่ากลุ่มการเมืองอื่นใด นะครับทุกคนมีเอกสิทธิ์และมีเหตุและผลในการดำเนินการทางการเมืองนะครับถ้าท่านจะพิจารณาในการดำเนินการในส่วนของท่านอย่างไรท่านทำไปครับ ไม่ต้องมาพาดพิงถึงพวกผมนะครับขอความกรุณาให้ถอนคำพูดในส่วนเมื่อสักครู่เลยครับ
ครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผม
มีมีการประท้วงผมคิดว่าคุณผลิตเอาเฉพาะในประเด็นของท่าน
ผมขอบคุณมากครับที่พาดพิงผมกลับมาครับผมก็จะได้ให้คำตอบกลับไปครับไม่พาดพิงถึงพรรคเพื่อไทยก็ได้ครับตามที่ท่านประท้วงได้ประท้วง
ขณะนี้กำลัง แสดงตนท่านท่านไม่ควรจะก้าวก่ายไปถึงภาคอื่นผม
ขออนุญาตนะครับท่านประธานไม่พาดพิงถึงพรรคเพื่อไทยก็ได้ครับก็แสดงว่า
เดี๋ยวผมจะอธิบาย นะครับ การนับองค์ประชุม ก็เป็นสิทธิของสมาชิก ว่า จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยการเข้าห้องประชุม ก็เป็นสิทธิสมาชิกจะเข้าหรือไม่เข้าเมื่อเข้ามาแล้วท่านสมาชิกจะแสดงตน หรือไม่แสดงตนก็เป็นสิทธิ์ของสมาชิกซึ่งเป็นปกติเราไม่ควรที่จะไป ต่อว่าต่อขานยังไงครับก็ขอให้เป็นไปตามปกตินะครับผมผมไม่อนุญาตถ้าคุณจะไปบอกว่าคนไม่เข้าแล้วไม่ดีหรือทำไมไปทำอย่างนู้นอย่างนี้เป็นเอกสิทธิ์ครับ นะทุกฝ่ายก็เคยปฏิบัติกันอย่างนี้ครับครับเชิญครับคุณผลิตครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานครับขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงนะครับเมื่อสักครู่มีผู้ประท้วงผมนะครับผมก็ยินดีรับฟังนะครับแล้วก็ยินดีรับฟังท่านประธานด้วยเช่นกันความจริงเมื่อสักครู่ผมไม่ได้บอกเลยนะครับว่าการอยู่หรือไม่อยู่ในที่ประชุมเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีนะครับเหมือนที่ท่านประธานกล่าวหาผมเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ประท้วงนะครับ ท่านรัฐมนตรีนะครับจะบอกว่าไม่อยากให้ผมพาดพิงพรรคเพื่อไทยก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับถ้างั้นแสดงว่า คำพูดของท่านสมาชิกขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านชนินที่บอกว่าจะเดินหน้าพิจารณาต่อนั้นเป็นความเห็นส่วนบุคคลไม่ได้เป็นจุดยืนของพรรคเพื่อไทยครับรับทราบครับขอบคุณมากครับท่านประธาน
ก็ไม่ควรจะพาดพิงกันไปมาครับ
ท่านประธานครับ
กับไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ
ท่านประธานครับ
ประธานครับผมผมขออนุญาตหารือนิด
ท่านประธานครับ
ผมผมขอ ยุติการหารือต่างๆเพราะกำลังช่วงอยู่นับองค์ประชุมจะครบหรือไม่ครบก็แล้วแต่ มติที่ประชุมนะครับเราปฏิบัติกันอย่างนี้เรื่อยเราจะไปตามใจ ที่เราคิดคงคงจะไม่ได้นะครับเดี๋ยวประชาชนเขารู้เองครับคุณไม่ต้องไปชี้แจงประชาชนเขารู้เองว่าอะไรที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับไม่มีปัญหาอะไรครับ
ประธานครับผมคิดว่าผมช่วยท่านประธานได้นะครับ
ครับมีใครยกมือไหม
ประธานครับผมผมผมคิดว่าผมช่วยท่านประธานได้ครับผมวิโรจน์ครับ
ครับวิโรจน์เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาดิศรนะครับ
ประชุม
ในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับท่านท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
ท่านประธานจะกรุณานะครับก็ส่งเจ้าหน้าที่นะครับ ไปที่โรงอาหารครับตอนนี้นี่เสียง ตะเกียบช้อนชุ้งเช้งกันหมดไม่รู้ว่ามาประชุมรัฐสภาหรือว่ามามาดูรายการเชฟกระทะเหล็กครับ
ครับก็ก็ ครับผมขออนุญาตพอพอแค่นี้ครับเดี๋ยวตอนนี้เข้าในห้องประชุมแล้วก็ไม่มีใครกำลังเดินเข้านะครับผมขอให้เป็นไปตามมติครับ มีท่านผู้ใดที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้แสดงตนบ้างครับเลยนะครับ
ท่านประธานครับขอขออนุญาตนิดนึงครับ
ครับ
ท่านประธานครับผม
ผมผมไม่อนุญาตแล้วครับ ประธานบอกอภิปรายพอสมควรเรื่องแค่นับองค์ประชุมเนี่ย จะอภิปรายกัน ขนาดไหนก็นับองค์ประชุม ครบ ก็ประชุมต่อ ถ้าไม่ครบก็ต้องยุติการประชุมก่อนเท่านั้นแหละครับนะครับท่านจะใช้
ถามเรื่องระเบียบวาระครับท่านประธานเพราะว่าผมมีบรรจุระเบียบวาระไว้ด้วยครับขออนุญาต
ผมไม่อนุญาตครับ ผมผมไม่อนุญาตเพราะเห็นว่า พอสมควร ตามอำนาจหน้าที่ของประธานครับ ผมไม่อนุญาตถ้าพูดถึงเรื่องนับนับองค์ประชุมก่อนแล้วผมจะอนุญาต นะครับขอให้ ลงมติได้ครับ ขอให้ลงมติ ขอให้ลงมติเสียบัตรนะครับก็ถือว่าเป็นมติว่าครบหรือไม่ครบเสียบัตรได้ครับ เมื่อเสียบัตรทุกครบทุกท่านแล้วยังครับ ครับเมื่อครบถ้วนแล้วขอแสดงผลครับ
ท่านประธานผมประท้วงท่านประธานครับ
ผมไม่อนุญาต
มันเป็นสิทธิ์ของผม
เพราะกำลังนับองค์ประชุมถ้าจบแล้วผมจะอนุญาต ผมเป็นสิทธิ์ผมก็อนุญาตให้แต่ต้องแสดงผลของการนับคะแนนก่อน อาเชิญครับแสดงผลครับ
ท้วงท่านประธาน
อาจารย์ครับแสดงครับ ครับตอนนี้ ผู้มาแสดงตนเพื่อเข้าประชุม สองร้อยสี่ท่าน ก็ถือว่า ไม่ครบองค์ประชุมนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องปิดการประชุมไม่สามารถดำเนินการประชุมต่อไปได้เพราะฉะนั้นผมจึงขอ เลิกการประชุมในวันนี้และขอนัด ประชุมใหม่ นะครับในวันพรุ่งนี้ เวลา เก้าจุดสามศูนย์ น เมื่อท่านมาแล้วกรุณาลงชื่อถ้าครบก็ดำเนินการต่อไปครับเวลา เก้าจุดสามศูนย์ น ครับมา ลงชื่อองค์ประชุมก่อนวันนี้ก็ขอเลิกประชุมครับครับ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ